โอ้ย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 
ก็เพราะฉันชอบเที่ยวเมืองไทย นั่งรถเดินเท้าไปได้ทุกที่
งั้นฉันจะชวนเธอมาลองไปเที่ยวกัน จะบอกว่ามันคงเพลิดเพลินเอาไหมไปเที่ยวด้วยกัน เราคนไทยเราก็ต้องไทยเที่ยวไทย เราคนไทยเราก็ต้องเที่ยวเมืองไทย เราคนไทยเราก็ต้องไทยเที่ยวไทย ออกไปไปเที่ยวกันให้ทั่วไทย เที่ยวไทยมีเฮ ก็อยากให้ลองมาเที่ยวกัน เที่ยวไทยมีเฮ เราเป็นคนไทยเราก็ต้องเที่ยวไทย โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ออกไปเที่ยวกันให้ทั่วไทย
ขอบคุณ ที่เที่ยวเมืองไทย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ ในที่สุดข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องของการหยามเกียรติทศกัณฐ์นะครับจาก MV ทศกัณฐ์ยกทัพเที่ยวไทยหรือว่าเที่ยวไทยมีเฮของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นถึงขณะนี้ก็ได้ข้อยุติในระดับหนึ่งแล้วนะครับ โดยผลการประชุมระหว่างกระทรวงวัฒนธรรม กรมศิลปากรและสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เมื่อ 22 กันยายนที่ผ่านมานั้นก็ได้ข้อสรุปนะครับที่จะให้ผู้จัดทำ MV ดังกล่าวนี้กลับไปแก้ไขปรับปรุงเฉพาะฉากที่เป็นการหยามเกียรติทศกัณฐ์นะครับ เช่น ทศกัณฐ์หยอดขนมครก ทศกัณฐ์ขี่โกคาร์ท ทศกัณฐ์ขี่บานาน่าโบ๊ท หรือแม้แต่ทศกัณฐ์ขี่ม้าบนชายหาดเป็นต้นนะครับ ซึ่งฝ่ายของกรมศิลปากรนั้นเห็นว่าศิลปะการแสดงโขน หรือว่าทศกัณฐ์นั้นเป็นศิลปะขั้นสูงหรือชั้นสูงนะครับ โดยเฉพาะทศกัณฐ์เป็นราชาแห่งยักษ์เป็นที่กราบไหว้ของบรรดาผู้ที่เรียนนาฏศิลป์นะครับ การที่จะให้ทศกัณฐ์ลงมาทำพฤติกรรม ดังกล่าวที่อยู่ใน MV นั้นก็ย่อมสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ที่เรียนนาฏศิลป์นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางทีเดียวนะครับ ต่อเนื่องกันมาสัปดาห์กว่าแล้ว ไม่เฉพาะแต่จะพูดถึงเรื่องของความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมในเรื่องของการที่จะให้ทศกัณฐ์มีพฤติกรรมต่างๆเท่านั้น แต่ว่ากรณีนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความย้อนแย้งและความแตกต่างระหว่างสองขั้วความคิดในสังคมไทยนะครับ ที่ยังคงโต้แย้งตอบโต้โต้เถียงกันอย่างดุเดือดทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกของโซเชียลมีเดียนะครับ และเรื่องนี้ก็ไม่เฉพาะ มองทางด้านมิติทางวัฒนธรรมเท่านั้นแต่ว่าเรื่องของความเห็นที่แตกต่างกันสองขั้วระหว่างขั้วอนุรักษ์นิยมและเสรีนิยมก็มีอย่างชัดเจนในหลายๆมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองศาสนามิติทางด้านสังคมก็ด้วยเช่นกันแต่วันนี้เราจะมาฟังประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับมุมมองที่ย้อนแย้งกันในสังคมไทยนี้มีความเห็นอย่างไรและก็มีความต่อเนื่องจากเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไรนะครับจะพูดคุยกับอาจารย์สมฤทธิ์ ลือชัยนะครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติคุยกันอีกครั้งหนึ่งอาจารย์คิดอย่างไรครับการดึงเอาศิลปะชั้นสูงของไทยลงมาทำให้เกิดความเสียหายเสื่อมเสียเกียรติโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวละครในวรรณคดีที่ชื่อทศกัณฐ์เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่สมควรหรืออาจารย์คิดว่า อย่างไรครับ
คือ แค่คุณจอมตั้งคำถามเนี่ยสิ่งที่คุณจอมตั้งเนี่ยมันก็เป็นวิธีคิดแบบ ของกระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ว่ามันเป็นของสูง
อืม
แสดงว่า เวลาเรามองเนี่ย เรามองว่าศิลปะอันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของหลวงเป็นเรื่องของรัฐใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่
อืม ครับ
ถูกมองว่ามันเป็นของสูง
อืม
คือเมื่อมันเป็นของสูงแล้วเนี่ยมันเอามาใช้อย่างที่ภาพปรากฏใน MV เนี่ยมันก็ดูจะไม่เหมาะสมใช่ไหมฮะอันนี้ถ้ามามองมุมนี้
ครับ ครับ อืม
แต่สำหรับผมนั้นผมมองอีกมุมหนึ่งนะฮะ
อืมครับ
ผมมองว่าศิลปะนั้นเป็นของ ทั้งของรัฐและของราษฎร์เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตัวของผมผมไม่ค่อย ตกใจกับภาพที่ผมเห็นทศกัณฐ์ไปขี่บานาน่าโบ๊ทขี่จักรยานหยอดขนมครก ผมกลับมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่ารักผมกลับมองว่ามันเป็นการต่อยอดของศิลปะ ในมิติที่มันเข้ากับยุคสมัยใหม่ได้นะครับ
อืม
แน่นอนนะฮะคุณจอมผมเป็นโขนนะ
อ๋อครับ
ผมเล่นโขนนะครับ
อืม
ผมเป็นโขนธรรมศาสตร์ผมต่อจาก
อ๋อ
คุณครูของผมซึ่งเป็นลูกศิษย์ของคุณหญิงณัฐการนุรักษ์ ภรรยาของท่านเจ้าคุณณัฐการนุรักษ์โขนหลวงรัชกาลที่6ผมเป็นโขนแบบจารีตนะครับ แต่ในความเป็นจารีตเนี่ยเราก็เคารพนับถือ นะฮะในแง่ของความเชื่อในแง่ของท่ารำก็เป็นอีกชุดหนึ่งเป็นแบบโขนแบบจารีตใช่ไหมครับแต่ทำไมเราไม่มองว่าโขนมันก็เป็นของชาวบ้านด้วยล่ะครับ มันมีการแสดงโขนชุดหนึ่งนะฮะที่ทุกวันนี้คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเขาเรียกว่าโขนสดเป็นเรื่องของชาวบ้านท่ารงท่ารำก็มีแบบแผนอะไรต่างๆซึ่ง ถ้าเรามองด้วยสายตาสองสายตาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ว่าเป็นของชาวบ้านด้วยและก็ที่ อะไรนะฮะครีเอทีฟซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเอาทศกัณฐ์ไปเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยผมคิดว่าถ้าเรามองบอกว่ามันเป็นทศกัณฐ์แบบชาวบ้านเป็นโขนแบบชาวบ้าน ผมคิดว่าอันนี้น่าจะยอมรับกันได้ครับ
อืม อืมครับอาจารย์แต่ว่าในเชิงของการอนุรักษ์เนี่ย มันก็จะทำให้ ความดั้งเดิมที่ควรจะรักษาแล้วก็ให้เห็นถึงความงดงามที่ดูน่าเกรงขามดูสง่างามเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดเอามาเล่นในลักษณะที่มันเป็นแบบชาวบ้านแบบนี้อาจารย์ฮะ
เลยนะฮะในฐานะที่ผมก็มีความรู้เรื่องโขนพอสมควรนะ
ครับ
ก็คือว่า ในความเป็นศิลปะในเรื่องของวัฒนธรรมล่ะมันไม่มีหรอกครับที่มันจะแช่แข็งไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่เคยมีการแก้ไข นะครับ เราเชื่อว่าท่ารำอันเนี้ยมันเป็นท่ารำที่ดั้งเดิมมานะฮะคุณครูรักษาไว้มันไม่ได้หมายความว่ามันไม่เคยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมแก้ไขนะฮะมันก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครับ
อืม
แต่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปช้าจนกระทั่งทำให้คนที่รับถ่ายทอดมาเนี่ยมันไม่คิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะคือมันค่อยๆค่อยๆทำนะฮะแต่การที่เปลี่ยนทศกัณฐ์จากนั่งบัลลังก์นะฮะแล้วว่าราชการที่กรุงลงกาเนี่ยแล้วมาหยอดขนมครกเนี่ยอันนี้มันเปลี่ยนเร็ว
อืม อืม
เผลอๆคนหัวใจวายตายได้นะคนที่ทำใจไม่ได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าการคือมองว่าศิลปะเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้ขอเถียงว่าไม่จริงนะฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ถามว่าแล้วเราจะรักษาแบบแผนดั้งเดิมได้ไหมได้สิครับก็คือเราลองดูนะครับการแสดงแบบแผนเนี่ยนะฮะก็กระทรวงวัฒนธรรมก็ดีกรมศิลปากรก็ดีสถาบันราชภัฏก็สถาบันพัฒนศิลป์ก็ดีเนี่ยเขามีหน้าที่รักษาก็รักษาไปสิครับ
อืม อืม ครับ อืม
นะฮะส่วนอีกอันนึงอย่างที่ผมบอกอ่ะ มันเป็นอีกชุดหนึ่งนะฮะอย่างทุกวันนี้ชาวบ้านเขาก็เล่นกันที่เรียกว่าโขนสดโขนสดเนี่ยฮะเต้นก็เหลี่ยมก็ไม่ค่อยสวยเท่าไรในวิธีมองของชาวบ้านนะวิธีมองของกรมศิลป์นะฮะเขาก็เล่น
อืม ครับ
อย่างโน้นอย่างนี้เขาก็แต่งพูดยังไงเป็นละครแบบชาวบ้านเขาก็เล่นกันได้ครับแล้วถ้าเรามองอย่างนี้เนี่ยมันคนละเรื่องกันนะฮะ ของคุณเป็นแบบแผนคุณก็รักษาไปนะอย่างผมเนี่ยเวลาเล่นโขนผมก็ต้องเอาตามครูบาอาจารย์สอนผมผมก็ต้องทำตามนั้นผมรำผิดเนี่ยคุณครูก็ดูผม
อืม อืม ครับ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราต้องเปิดใจกว้างสิครับนะฮะให้เขาทศกัณฐ์ไม่ใช่เป็นของหลวงหรือว่าเป็นของรัฐอย่างเดียวนะครับมันเป็นของราษฎร์ด้วย
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นที่เขาเอาทศกัณฐ์ตัวนั้นไปมันเป็นทศกัณฐ์ราษฎรมันเป็นทศกัณฐ์ของชาวบ้าน
อืม
ถ้าเรามองอย่างนี้ศิลปะ คุณจอมฮะผมคิดว่ารัฐไทยเนี่ย เป็นรัฐที่ค่อนข้างจะเผด็จการมากๆนะในเรื่องของความรู้
ครับ
ความดีและความงาม
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะถ้าเป็นความรู้เราจะให้รู้เฉพาะที่รัฐอยากให้รู้ นะฮะความดีต้องดีแบบที่รัฐต้องการด้วยนะ คนดีทุกวันเนี่ยมันเป็นคนดีที่รัฐแบบ คนมีอำนาจตอนนี้เป็นคนบอกใช่ไหมว่าต้องมีลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ถึงจะเป็นคนดีใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างผมเนี่ยหรืออย่างคุณจอมเนี่ยก็จะถูกมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในสายตาเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นมาวันนี้มาถึงความงามอีกแล้ว
อืม
ความงามเป็นศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องศิลปะรัฐกำลังจะมา กำกับกำหนดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมว่าอันนี้ไม่เห็นด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของความจริงก็ตามเป็นเรื่องของความดีก็ตามเป็นเรื่องของความงามก็ตามผมว่ามันต้องเป็นเรื่องของทุกคน
อืม อืม
แล้วก็ชาวบ้านอย่างพวกเราก็สามารถที่จะ เข้าถึงและใช้ความดีความงามและความจริงอันนั้นได้ครับ
อืมอาจารย์ครับการจะเอาของที่สูงแล้วก็เป็นวัฒนธรรมหรือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มันดูมีความ งดงามสง่างามแบบนี้ถ้าเกิดว่ามาทำในรูปแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการส่งเสริมหรือการทำลายกันแน่ในมุมของอาจารย์นะท่าน
ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับ ในอย่างที่ผมบอกว่าไม่ว่าวัฒนธรรมในระดับใดก็ตามมันมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้ขอเรียนเพื่อทำความเข้าใจนะฮะอย่างที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนอย่างไรก็ตามนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าท่านมีความรู้เรื่องโขนอยู่บ้างเนี่ยนะฮะเพลงหน้าพาทย์เนี่ยเป็นเพลงรำชั้นสูงเป็นเพลงครูเวลาแสดงเนี่ย
อืม
เขาก็จะต้องแสดงให้มันเต็มรูปแบบใช่ไหมครับท่านรู้ไหมว่า
ครับ
คนที่ไม่มีความรู้คือชาวบ้านพวกเราทั่วไปเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้หรอกครับ เวลาเขารำทุกวันเนี่ยบางทีเขาก็รำเที่ยวเดียวครับหน้าพาทย์เนี่ยมันมีสองเที่ยว
อืม
ทำไมเขาทำได้ล่ะ
อืม
คือมันมีกระบวนการทำแต่เป็นการทำภายใต้การกำกับของคนชุดหนึ่งกลุ่มหนึ่งบอกว่าทำได้
ครับ
เพลงหน้าพาทย์เนี่ยเอาใส่เนื้อเพลงร้องเข้าไปก็ยังได้เลย นะครับ
อืม
หน้าพาทย์นี่เป็นเพลงเฉยๆนะเป็นแสดง ตอนนั้นตอนนี้เป็นเรื่องของเทพเป็นเรื่องของเพลงชั้นสูงคือพูดง่ายๆคือว่า ในการแสดงโขนเนี่ยมันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัดตอนเติมแต่งอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
แต่คนทั่วไปไม่รู้นี่ครับเพราะมันเป็นคนชุดหนึ่งที่ได้รับอนุมัติแล้วก็จัดการทำกัน
อืม
แต่พอมาบอกว่ามันจะทำลายไหมผมถามว่าอย่างนี้มันทำลายไหมล่ะนะครับอาจารย์คึกฤทธิ์เคยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแสดงโขนของกรมศิลปากรสมัยอาจารย์เสรีหวังในธรรมทำนะฮะโดยเฉพาะการไปติดตลกอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ถ้าเราจะรักษาแบบแผนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องช่วยกันรักษาเพราะมันหมายถึงอดีตใช่ไหมครับแบบแผนดั้งเดิมอันนี้ก็ไม่ว่านะครับที่ผมพูดเนี่ยก็รักษาไปนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีอีกชุดหนึ่งเป็นของชาวบ้านซึ่งเขาจะทำยังไงก็ได้
อืมใช่ อืม อืมครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมฮะคือผมพยายามจะบอกว่า
ครับเข้าใจ
รามเกียรติ์นั้นมันมีของหลวงและของราษฎร์
อืม
นะครับเราจะจำกัดว่าจะเป็นของหลวงอย่างเดียวและของที่บอกว่าสูงเนี่ยนะครับ
อืม
บางอย่างนะมันก็ไม่ค่อยสูงนะครับแต่มันถูกยกขึ้นมานะฮะ
อืม
พูดง่ายๆอย่างภาษาเขมรเนี่ยถ้าเราไปเขมรเนี่ยหมอนเนี่ยเราเรียกเขนยแต่พอมาเป็นของไทยคำว่าเขนยเป็นคำสูงใช่ไหมครับ
อืม อืม
อย่างนี้เป็นต้นมันอยู่ที่ว่าเราจะยกอะไรขึ้นมาแล้วก็เชื่ออันนั้นต่างหากใช่ไหมฮะด้วยตัวตนจริงอ่ะมันอยู่ที่ว่าเรานับถือเรายกย่องท่านก็ยกย่องนับถือไปสิครับนะครับแต่ว่าเราต้องเปิดโอกาสให้อีกคนหนึ่งเขาได้อะไรนะฮะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและเสียงส่วนใหญ่ถ้าเราฟังเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการก็ดีไม่ว่าสื่อมวลชนก็ดีนะ
อืมครับ อืม
เราจะเห็นว่าเสียงที่ออกมานั้นไม่เห็นด้วยกับกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
แม้แต่จะอนุญาตให้ไอ้แคมเปญนี้ออกไปแต่มีการตัดตอนบางตอนไปเนี่ยซึ่งหลายคนก็บอกไม่เห็นด้วยผมก็ไม่เห็นด้วยนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าปล่อยไปเนี่ยก็ปล่อยไปสิครับมันก็กลายเป็นเรื่องที่เราก็บอกว่าทศกัณฐ์เป็นของอีกคนชุดหนึ่งที่เขาจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้
อืม อืม
นะครับแล้วก็อย่าลืมนะรามเกียรติ์เนี่ยรัชกาลที่หนึ่งเขียนไว้ชัดเจนเลยนะฮะบอกว่าเขียนเพื่อใช้เป็นละครเปลี่ยนจากละครใสของพวกพราหมณ์มาเป็นการฉลองพระนคร
อืม
เป็นเรื่องของละเมงละครนะครับ
อืมครับ
นะฮะแต่ตอนหลังมันพัฒนาเรื่องรามเกียรติ์เรื่องโขนกลายเป็นราชูปโภคเป็นของสูงมันถูกพัฒนามาครับ
อืม ครับ ครับอาจารย์กรณีที่เกิดขึ้นอาจารย์ มองว่ามันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยหรือว่าศิลปะไทยไหมครับ มันกำลังจะบอกอะไรที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยเวลานี้ครับ
ผมว่ามันมีความเชื่อความคิดสองชุดด้วยกันนะที่มัน
อืม
ต่อสู้กันตอนนี้นะฮะ
อืม
ชุดหนึ่งเป็นแบบอนุรักษ์ชุดหนึ่งเป็นแบบก้าวหน้า
อืม
ศิลปะเนี่ยมันควรจะมีทั้งสองภาพได้ด้วยกันในโลกนี้ไม่ใช่มีเฉพาะอนุรักษ์อย่างเดียวนะครับ
ครับ
หมายความว่าคุณอนุรักษ์ก็อนุรักษ์ได้สิแบบแผนดั้งเดิมคุณอนุรักษ์ไปใช่ไหมเป็นฝ่ายอนุรักษ์แต่คุณไม่ควรมาปิดกั้นฝ่ายก้าวหน้าเขาจะ
ครับ
พัฒนาปรับพัฒนาส่งเสริมในเรื่องของศิลปะซึ่งในความคิดมุมมองของครีเอทีฟเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำลายนะครับ
ครับ
เขากลับส่งเสริมด้วยซ้ำคนต่างชาติกลับรู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันคือทศกัณฐ์นะเฮ้ยอันนี้มันคือตัวแสดงในโขนนะ ทำไมเราไม่ไปฟังเหตุผลในการนำเสนอของเขาล่ะครับเราเอาเหตุผลของเราคือโขนเป็นพญาลังเจ้าเมืองลังกาเป็นพญายักษ์ แต่มันมีอีกชุดหนึ่งเนี่ย ครีเอทีฟบอกว่าทศกัณฐ์เป็นพรีเซนเตอร์ของ
ครับ
คนเห็นแล้วรู้อ๋อนี่มันไทยเข้าใจไหมฮะ
อืม
มันเป็นทศกัณฐ์ที่ทำหน้าที่คนละอันนี้ครับ role function มันต่างกันครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าความใจกว้างต่างหากที่จะทำให้เกิด เรื่องนี้ผ่านไปได้ด้วยดีแต่ถ้าบอกว่าไม่ได้มันต้องอย่างฉันอย่างเดียวผมว่าอันนี้คือต้องขออภัยนะครับเพราะคนที่พูดส่วนมากก็ครูบาอาจารย์ผมนั่นนะเดี๋ยวเขาได้ยินอันนี้ผมก็ต้องโกรธผมนะฮะคือผมคิดว่าใจกว้างขึ้นอีกนิดนึงครับ
อืม อืมครับแสดงว่าเรากำลังจะมองว่าการคุกอะไรนะฮะ แคะขนมครกเนี่ยนะหรือการหยอดขนมครกหรือการนั่งกระเช้าหรือการถ่ายเซลฟี่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมด้วยเหรอฮะหรือยังไงถ้ามองในมุมหนึ่งที่ฝ่ายอนุรักษ์มอง
มีคนเขาโพสต์ในข้อความบอกว่า
ครับ
ก็เพราะคิดว่าขนมครกเป็นของชาวบ้านไงเป็นของต่ำคุณก็เลยคิดว่าทศกัณฐ์กำลังทำในสิ่งที่ต่ำไม่เหมาะสม
อ๋อครับ
แต่ถ้า
อืม
เป็นทศกัณฐ์ ไป ทำอะไรล่ะเช่น ไปนั่งใน เรือ สุพรรณหงส์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะทั้งที่มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับรามเกียรติ์
ครับ
ก็อาจจะเป็นที่ได้นะ แต่ประเด็นนี้น่าสนใจนะที่เขาโพสต์กันบอกว่าเพราะคุณคิดว่าขนมครกเป็นของชาวบ้าน
อืม ครับ
เป็นคนไม่ค่อยมี ฐานะใดก็มาขายขนมครกเพราะขนมครกมันสะท้อนถึงความเป็นชาวบ้าน
อืม
สะท้อนถึงสถานภาพทางเศรษฐกิจใช่ไหม ทศกัณฐ์มันลงมาทำอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหม
อืม อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นของต่ำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ประเด็นนี้น่าสนใจ
ครับ อืม ครับครับ
มากๆนะครับว่าทำไมถึงทำไม่ได้แต่ผมขอบอกนะครับว่า
ครับ
ถ้า มีใครบางคนเนี่ยที่มีอำนาจวาสนามีฐานันดรสูงๆมาทำนะแล้วเล่นเป็นทศกัณฐ์นะครับแล้วก็ให้ทำเนี่ย เชื่อไหมว่าเสียงมันจะเปลี่ยนไป
อืม
คนจะบอกว่าวิน่ารัก มันอยู่ที่ว่าใครเป็นเจ้าของศิลปะ
ครับ
มันอยู่ได้ว่าใครได้ใช้ศิลปะอันนั้นครับอันนี้คือเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยมันจะมีคนชุดหนึ่งที่
อืม
ถูกอ้างว่าเป็นเจ้าของแล้วก็ถูกใช้แล้วก็จะใช้สิ่งที่เป็นเจ้าของที่ตัวเองเป็นเจ้าของนั่นนะแล้วคนก็จะชื่นชมยินดีว่าอุ้ยมันดีมันงามนะแต่บังเอิญคนที่ทำครีเอทีฟคนนี้มันเป็นคนชาวบ้านทั่วไปผมว่าอันนี้เป็นประเด็นที่มันจะสะท้อนถึงวิธีคิดอันนี้ต่างหากครับ
อืม ครับ ทีนี้ถ้ามองในแง่ของฝ่ายอนุรักษ์หรือฝ่าย วัฒนธรรมเนี่ยเขาก็มองว่าในเมื่อโขนเป็นศิลปะชั้นสูงใช่ไหมฮะแล้วก็จะเล่นแล้วก็จะมี คล้ายๆเป็นเครื่องทรงที่เกี่ยวข้องกับราชสำนักเพราะงั้นก็ควรจะอยู่กับสิ่งที่สูงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มีเหตุผลอยู่ไหมฮะอาจารย์
คืออย่างที่บอกไงครับว่า แนวอนุรักษ์นะครับท่านก็อนุรักษ์ไป นะฮะเป็นของที่คู่กับราชสถาบันกษัตริย์ก็แสดงไปใช่ไหมครับอันนี้ก็ไม่ว่าไงครับอันนี้เขาก็รักษาไปนะฮะแล้วเราก็โดยส่วนตัวผมก็ชื่นชมยินดีที่ด้วยซ้ำที่จะมีการแสดงเยี่ยมนะฮะ
อืม ครับ อืม
ที่งามๆที่เป็นแบบแผนที่เป็นโบราณแต่ที่ผมพูดมาตลอดเนี่ยก็คือว่าทำไมท่านไม่เปิดใจให้คนอีกกลุ่มหนึ่งเขาได้มีสิทธิ์มีเสียงให้มีเสรีภาพในการที่จะสร้างงานศิลปะ อีกชุดหนึ่งขึ้นมาล่ะทำไมเราไม่มองรามเกียรติ์หรือโขนนั้นเป็นเรื่องของหลวงด้วยของราษฎร์ด้วย
อืม
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
นะฮะผมไม่ได้ไปไม่หมายความว่าคุณต้องไปทำร้ายหรือทำลายวัฒนธรรมแบบแผนประเพณีดั้งเดิมไม่ใช่ครับ
ครับ ครับ
รักษาไว้ครับเก็บไว้
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาด้วยไม่ใช่ไปปิดกั้นผมคิดว่าแค่กระทรวงวัฒนธรรมเมื่อวานนี้ประชุมแล้วก็ให้ตัดบางตอนและบอกว่าให้ออกไปได้เนี่ยว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งผมไม่เห็นด้วย
ครับ
นะครับ
อืมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้ เด็กรุ่นใหม่ มีความกลัวไหมครับมันจะทำให้เด็กรุ่นใหม่รู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องของศิลปะชั้นสูงเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นเรื่องของ ปู่ย่าตาทวดเพราะงั้นอย่าไปแตะเรามาสนใจเฉพาะเรื่องของเราดีกว่าเพราะงั้นมันทำให้เด็ก ไม่สนใจไอ้วัฒนธรรมในเชิงนี้ในอนาคตไหมครับจากกรณีที่เกิดขึ้น
ผมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมคิดว่า
อืม
สิ่งที่อาจารย์คึกฤทธิ์เคยวิเคราะห์ไว้ว่าโขนไทยเนี่ยการแสดงโขนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการแสดง แต่มันเป็นลัทธิไปแล้วนะฮะ
อืม อืม
คือมันมีการสร้างความเชื่อขึ้นมาประกอบกับการแสดงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในแวดวงโขนนี่ก็จะรู้ใช่ไหมต้องมีความเชื่อ
ครับ อืม
แต่คุณจอมครับ มันมีรายการเกมเกมหนึ่งชื่อว่าเกมทศกัณฐ์คุณจอมจำได้ไหม
จำได้ครับจำได้
ทศกัณฐ์ไปเป็นตราสัญลักษณ์ของเกมออกทีวีทำไมไม่เห็นมีใครโวยวายอ่ะ
อืม
นะ
ครับ
เมื่อวานเนี่ยผมมางานที่นครปฐมนะเขาเอาหัวทศกัณฐ์มาเป็นพวงกุญแจ
อืม ใช่ครับ
ขายของที่ระลึกอ่ะ คุณไปดูตามที่ไอ้ย่านท่องเที่ยวสิแล้วผมถามเฮ้ยเอามาจากไหนเนี่ยเขาบอกว่าซื้อมาจากกรุงเทพเอามาขายที่นครปฐม
อืม <chuckles> ครับ
หัวเศียรทศกัณฐ์เป็นของที่ระลึกการท่องเที่ยว
อืม
ว่าแต่ว่าเอาง่ายเอาสูงกว่านั้นก็ได้ยังได้เลยพระวิษณุไปยืนกวนเกษียรสมุทรอยู่ที่สุวรรณภูมินั่นน่ะถามว่าอันนั้นเทพไหม
อืม
แล้วทำไมอันนี้ไม่มีใครว่าล่ะ
อืม ครับ
คือประเด็นของมันก็อยู่ตรงนี้ครับว่าทำไมกรณี MV มันถึงถูกต่อต้าน
อืม
ผมเล่าให้ฟังอีกองค์หนึ่งนะเทพที่ใหญ่กว่าทศกัณฐ์นะครับชื่อว่าพระพิราบ
ครับ
เวลาไหว้ครูเนี่ยนะครับเพลงพระพิราบขึ้นเนี่ยประมาณ16-18 นาทีนะฮะเป็นเพลงที่เราต้องนั่งเคารพกราบไหว้เป็นเทพเป็นยักษ์ที่เป็นอสูรที่เป็นจอมมารที่ร้ายกาจที่สุดนะครับ
อืมใช่ครับ อืม
เชื่อไหมทุกวันนี้ไปเป็นตราสัญลักษณ์รถรับส่งพิราบทรานสปอร์ตอยู่แถวดอนเมืองสุวรรณภูมิ
อ๋อครับ
เคยได้ยินชื่อไหมพิราบทรานสปอร์ตอ่ะ
อืม ใช่ฮะได้ยินครับอืม
น่ะคือคำถามว่า แล้วสิ่งเหล่านี้เกิดมาได้ยังไงตั้งนมตั้งนานไม่เห็นมีใครโวยวาย
อืม
เอาจอมอสูรที่มีพละกำลังมหิทธิฤทธิ์มากมายไปเป็นตาสัญลักษณ์อยู่ตรงประตูรถเก๋งอ่ะ
อืมครับ
พิราบทรานสปอร์ตนี่ไม่ได้หมายความว่าไปว่าให้ท่านนะ
อืม
ไม่ว่าให้บริษัทนะครับแต่ถามว่าคนที่เขาต่อต้านมาทั้งหมดเนี่ยผมถามคำถามนะแล้วทำไมสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้แล้วทำไม MV มันเกิดขึ้นไม่ได้
ถ้าเกิดว่าวิธีคิดของกรมศิลป์หรือว่าสำนักวัฒนธรรมไทยเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อการต่อยอดของเด็กรุ่นใหม่ในการที่จะรักษาไว้ซึ่งหรือเรียนรู้หรือทำความเข้าใจกับวัฒนธรรมแบบนี้อย่างไรฮะอาจารย์มีข้อกังวลประเด็นนี้ไหมครับ
คือผมคิดว่านะครับ ผมคิดว่าในเรื่องของการพัฒนาศิลปะเนี่ยผมคิดว่าหลายคนมีปัญหามากใช่ไหมครับเพราะว่า
อือฮึ
อะไรล่ะ ก็ กรมศิลปากรเนี่ยเขาจะผูกขาดเรื่องของความงามเรื่องของศิลปะใช่ไหมครับ
อืม ครับ
กระทรวงวัฒนธรรมก็ดีเนี่ยก็จะผูกขาดเรื่องนี้ผมรู้จักกับศิลปินรุ่นใหม่นะครับหลายคนเนี่ยที่เขาไปสร้างงานศิลปะแบบใหม่ที่เราเรียกว่าเป็นศิลปะร่วมสมัยซึ่งมันก็ต่อยอดจากศิลปะแบบแผนแบบศิลปะแบบดั้งเดิมใช่ไหมครับก็จะถูกต่อว่าว่าพวกนี้เป็นพวกทำลาย
อือฮึ ครับ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นปัญหามากกว่านะครับ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านใจกว้างเนี่ยผมเชื่อว่า นอกจากจะทำให้ศิลปะมันต่อยอดพัฒนาไปนะฮะศิลปะมันก็มีหลายแบบนี่ครับมีแบบคลาสสิกมีแบบ contemporary มีแบบ modern ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นให้เป็นแบบอย่างท่านอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้และยิ่งท่านใจแคบเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเป็นปิดโอกาสให้คนเขามาสนใจซะด้วยซ้ำอ่ะกลายเป็นว่าศิลปะอันนี้มันสูงเกินไปเด็กๆมันก็ไม่สนใจ
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้าคุณกว้างเนี่ยอย่างเช่นพัฒนาการขึ้นมาเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้คนเข้าถึงศิลปะนั้นได้ง่ายผมยกตัวอย่างนะฮะ
อืม
โขนเนี่ยเราเชื่อกันว่า จะต้องเป็นผู้ชายเล่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะฮะตอนนี้มันมีโขนผู้หญิงเห็นไหม
อืม ครับ
คนที่เข้ามาเล่นโขนเนี่ยมันในที่สุดมันก็กลายเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องโขนแล้วก็ดูโขน เราก็ได้ลูกค้าที่เป็นพวกสตรีเข้ามาแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไปสร้างเป็นความเชื่อว่าโขนเป็นเรื่องของผู้ชายเท่านั้น มันก็จบ
อืม
เราก็ไม่ได้ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นทำไมอันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ล่ะ
ครับ อืม
ทั้งที่โขนก็ยังอยู่นะแบบแผนนะแต่เราเอาผู้หญิงไปตอนนี้ไปโขนเด็ก
อืม อืม
คุณจอมลองดูตามโรงเรียนต่างๆนั่นน่ะโขนเนี่ยเป็นของสูงนะครับ
ครับ ใช่ครับ อืม
ทำไมให้เด็กมาเล่น
อืม
และเด็กบางคนเนี่ยลำยังไม่เป็นแบบแผนพูดตรงๆอะนะโขนเนี่ยสมัยถ้ามันเป็นแบบแผนเป็นคลาสสิกเป็นเรื่องความศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนี่ย
ครับ
เด็กจะเล่นโขนได้ยังไง
อืม
แต่นี่มันเป็นการ คลี่คลายกฎเกณฑ์
อืม
แล้วทำให้ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นไม่ใช่เหรอครับเพราะฉะนั้น
ครับ
แบบแผนก็รักษาไว้ได้แต่อย่าใจแคบครับ
อืม
นะฮะคลี่คลายมันคนอื่นเขาเก่งในเรื่องอื่นเขาอาจจะพัฒนาต่อยอดไปอย่างอื่นไปได้ท่านก็เปิดให้เขาไปแล้วก็ยิ่งจะทำให้ดึงคนที่เขาไม่สนใจเข้ามาแต่ถ้าท่านนะถ้าท่านบอกว่าโขนเป็นเรื่องของชั้นสูงเป็นเรื่องของผู้ชายท่านก็ได้แต่ผู้ใหญ่
อืม
แก่ๆเท่านั้นไปนั่งอยู่ที่
ครับ
โรงละครแห่งชาติอะ
ครับครับ
ใช่ไหมครับอันนี้เป็นตัวอย่างผมเล่าให้ฟังครับ
อา อาครับครับไอ้เรื่องของการที่จะทำให้สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ อาจารย์คิดว่ามันมีอยู่หลายรูปแบบในลักษณะของสังคมไทยในการที่จะเป็นการอนุรักษ์ในเชิงของการอนุรักษ์มองให้มันสูงส่งเข้าว่ามองให้มันมีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าว่าอันนี้อาจารย์มองอย่างไรฮะวิธีคิดแบบนี้
คือ ความศักดิ์สิทธิ์หรือความสูงนั้นมันอยู่ที่เราเชื่อมันเป็นความเชื่อนะฮะ
ครับ
มันเป็นความเชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อเนี่ยเมื่อมันอะไรถูกทดสอบเนี่ยมันก็จะคลี่คลายเป็นสิ่งที่ไม่เชื่อโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่พูดตรงๆนะ
อืม ครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ บางอย่างเนี่ยมันเป็นศิลปะก็เป็นศิลปะเนี่ยครับมันไม่ใช่ความศักดิ์สิทธิ์นี่ฮะ
อือฮึ
เพราะถ้าปล่อยให้เป็นความศักดิ์สิทธิ์มันเป็นเรื่องของศาสนามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
แต่ตอนนี้มันอย่างที่อาจารย์คริสได้เคยพูดว่าโขนมันกลายเป็นลัทธิอ่ะมันเป็นคล้ายๆศาสนาด้วยซ้ำคือเป็นของสูงแต่ต้องไม่ได้ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นความเชื่อนะครับ
อืม อือฮึ อืม อืม
และเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถามว่าในวงการเนี่ยเขาเชื่ออย่าง 100% อย่างนั้นไหมนะฮะผมอยู่ในวงการนี้มานะฮะแล้วก็พอรู้จักคนก็บ้างเขาก็เชื่อนะฮะแต่ว่า
อือฮึ ไม่
มันเต็มร้อยไหม
100% อืม
ผมไม่แน่ใจแต่ไม่แน่ใจหมายความว่าไม่เชื่อ
อืม อือฮึ <laughs> ครับครับ
คือแม้แต่คนที่อยู่ในวงการก็ยังไม่ค่อยเชื่อ 100% นะพูดตรงๆกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันการที่ไปกีดกันว่ามันเป็นเรื่องของอะไรล่ะครับความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะมันเหมือนกับการสร้าง
อืม อืม
เขตนะฮะรั้วนะฮะที่จะให้คนอยู่ภายนอกเนี่ยมองเข้ามาเนี่ยทำให้ตัวเองดูดีดูสูงดูส่งมากกว่า
อืม อืมครับ
โดยมีโขนเป็นตัวประกอบ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า มันเป็นการสร้างให้คน อะไรนะฮะยกย่องตัวเองและยกย่องศิลปะนะซึ่งนอนในยุคหนึ่งอาจจะใช้ได้ผลนะฮะแต่ยุคปัจจุบันอย่างที่ผมบอกอะครับว่าถ้าคุณยังอ้างความศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้นะผมก็ไม่แน่ใจครับ
อืม ครับ อืมอาจารย์ครับขอบพระคุณมากเลยฮะอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับการอิสระที่สนใจในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ความหลากหลายของชุมชนหรือของผู้คนด้วยนะครับให้อาจารย์ได้ให้ความเห็นไว้น่าสนใจนะครับเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของศิลปะวัฒนธรรมที่ถูกกำหนดให้เป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามด้วยเหมือนกันว่าในยุคนี้สมัยนี้ควรจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่นะครับ เอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณ ที่เที่ยวเมืองไทย